คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า
ขณะที่ผมทำงานอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ในเช้าวันหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผมจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสาย แล้วปลายสายนั้นนะครับก็ได้แจ้งผมว่าโทรมาจากหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งที่ผมได้ไปสอบขึ้นบัญชีทิ้งเอาไว้ จึงโทรแจ้งให้ผมซึ่งเป็นลำดับที่ถูกเรียกนั้นให้ไปรายงานตัวตามวันเวลาดังกล่าวที่เขาได้แจ้งไว้ทางโทรศัพท์ ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้เลยและจังหวัดที่เรียกรายงานตัวผมนั้นเป็นจังหวัดยโสธรนะครับ พอรุ่งเช้าผมก็ได้เดินทางแต่เช้าเพื่อมารายงานตัวที่จังหวัดยโสธร ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆและเป็นการเดินทางมาแบบเร่งด่วนด้วยอีกทั้งยังเป็นการเดินทางครั้งแรกของผมที่มาจังหวัดนี้ โดยที่ยังไม่รู้พิกัดอะไรเลย พอรายงานตัวเสร็จแล้วเขาก็ให้เริ่มงานในวันนั้นเลยนะครับ และเจ้าหน้าที่ก็ได้ชี้แจงเรื่องต่างๆให้ผมทราบรวมทั้งบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำ พอใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วทางผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ถามผมว่าได้ที่พักหรือยัง ผมจึงตอบไปว่ายังไม่ได้เลยครับหาไม่ทัน ทางผู้ใหญ่จึงได้บอกว่ามีบ้านพักอยู่หลังหนึ่งว่างเข้าไปพักในบ้านพักก็ได้นะ ผมจึงตอบตกลงทันทีเลยนะครับทั้งๆที่ผมก็ยังไม่เห็นบ้านพักหลังนั้นด้วยซ้ำว่าเป็นลักษณะแบบไหน และในวันนั้นหลังเลิกงานแล้วผมจึงได้ไปเก็บข้าวของในบ้านพักซึ่งเป็นบ้านพัก2ชั้นสภาพก็ค่อนข้างมีอายุพอสมควรนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจมากก็คือ ชั้นที่2นั้นถูกปิดตายตั้งแต่บันไดทางขึ้นโดยได้เอาแผ่นไม้อัดมาตีปิดราวบันไดและส่วนด้านหน้าที่จะขึ้นไปชั้น2เอาไว้ผมจึงได้อาศัยที่ชั้นล่างแทน และในคืนแรกนั้นผมก็เหนื่อยจากการเดินทางและเก็บข้าวของจึงหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับตื่นมาอีกทีก็ประมาณ 2:00 กว่าๆด้วยความที่ผมเพิ่งจะตื่นนอนทำให้ตาผมนั้นมันพล่ามัวอยู่พอผมมองไปที่ประตูกลับพบเงาคนร่างใหญ่ๆยืนอยู่ตรงนั้น ผมเกิดตกใจมากจากสติงัวเงียง่วงนอนจนทำให้สติผมตื่นเลยนะครับในวันนั้น แล้วผมก็ขยี้ตาดูอีกทีก็ไม่พบอะไรแล้ว จึงคิดว่าสงสัยตาผมจะฝาดแน่ๆแล้วจากนั้นผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนั้นอยู่ในตัวบ้านพักข้างโซนห้องนอนพอดีนะครับ พอผมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนั้นกำลังเดินกลับมาที่ห้องนอนกลับมีเสียงเหมือนคนเดินไปมาเท้าหนักๆอยู่บนชั้นที่สองทำให้ผมต้องแหงนหน้าขึ้นไปมองดูกันเลยว่าเสียงมาจากไหน สักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไปนะครับแล้วผมจึงกลับมานอนต่อและพยายามคิดว่าอาจจะเป็นพวกหนูหรืออะไรก็ได้ ตื่นเช้ามาผมก็อาบน้ำเดินทางไปทำงานแต่กลับพบรอยเท้าของคนเดินจากหน้าบ้านแล้วหายตรงไปไม้อัดที่กั้นหน้าบันไดขึ้นไปที่ชั้นสอง ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าสงสัยผมไม่ได้สังเกต อาจเป็นรอยเก่าที่พวกลุงๆในสำนักงานมาตรวจสอบความเรียบร้อยแต่พอผมไปทำงานนั้นคนที่ทำงานกลับมาถามผมว่าเป็นยังไงบ้างฝันดีหรือเปล่า ผมก็ตอบไปว่าหลับสบายเลยครับไม่ฝันอะไรเลย ผมก็อยู่บ้านพักจนถึงวันศุกร์คนที่อยู่บ้านพักก็ต่างกลับบ้านกันเพราะเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุด มีแต่ผมนะครับที่ไม่ได้กลับ ผมเห็นว่าบรรยากาศมันเงียบจึงเปิดเพลงค่อนข้างเสียงดังเพราะผมอยู่คนเดียวเพื่อให้กลบบรรยากาศแล้วก็ไปซักผ้าในกะละมังเพราะไม่มีเครื่องซักผ้า สักพักหนึ่งไฟก็ดับลงเฉยๆผมจึงเดินออกมาข้างนอกแต่ไฟตึกอื่นๆกลับไม่ดับดับแค่บ้านพักผมแค่หลังเดียว ผมจึงเดินเข้าไปหยิบมือถือเพื่อที่จะโทรแจ้งให้ลุงยามที่อยู่ด้านหน้ามาดูให้ แต่ยังไม่ทันได้โทรเลยนะครับไฟฟ้าก็มาพอดี ผมจึงเปิดเพลงอีกรอบครั้งนี้ไฟฟ้าไม่ดับแต่กลับมีเสียงคนมาทุบหน้าต่างดังปั้งอย่างแรงจนทำให้ผมสะดุ้งตกใจเลยผมรีบมองไปที่หน้าต่างซึ่งบ้านพักของผมนั้นติดโซนป่าและขอบรั้วไม่มีใครเดินรอบบ้านได้เพราะมีแต่หญ้าค่อนข้างสูงมากด้านหลังและรอบๆตัวบ้าน ผมรีบเดินออกมาหน้าบ้านแล้วเอาไฟฉายส่องดูข้างๆบ้านก็ไม่มีใครนะครับผมจึงหรี่เสียงเพลงลง หลังจากซักผ้าเสร็จแล้วนั้นผมก็เอาไปตากที่นอกบ้าน พอตากผ้าเสร็จกำลังจะเดินเข้าบ้านเนื่องจากบ้านพักผมเป็นประตูกระจกจึงมองเข้าไปในตัวบ้านได้ด้วย แล้วผมก็เห็นเงาสีดำร่างใหญ่ ยืนอยู่ที่ข้างบันได พอผมหันไปทางอื่นและหันกลับมาดูอีกทีนั้นร่างนั้นก็หายไปแล้วคิดในใจว่าตาผมฝาดแน่ๆผมก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ระแวงมากในช่วงนั้นจนไม่กล้าปิดไฟนอนเลย และตอนนอนก็เปิดทีวีทิ้งเอาไว้เป็นเพื่อน ก็อยู่แบบนี้ไปได้สักพักจนถึงวันพระใหญ่วันหนึ่งและเป็นวันที่ฝนตกผมก็ไหว้พระแล้วเข้านอนตามปกติ จู่ๆนั้นไฟฟ้าก็ดับลงประมาณ5 ทุ่ม ผมหยิบมือถือมาแล้วเปิดเพลงทิ้งเอาไว้พยายามนอนต่อให้หลับแต่อยู่ดีๆนั้นเสียงคนเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น ทีแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงลมพัดแน่ๆผมจึงพยายามเอาผ้ามาคลุมนอนแต่เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้งผมวิเคราะห์เสียงอย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นเสียงเคาะแน่ๆผมจึงแง้มผ้าม่านตรงหน้าต่างบนหัวที่นอนผมเพื่อส่องดู ก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่ จึงคิดว่าน่าจะเป็นลุงยามมาแจ้งเรื่องไฟฟ้าดับแน่ๆเพราะปกติแล้วเวลาฝนตกนั้นไฟฟ้าที่ทำงานชอบดับบ่อยมากครับ ผมจึงเปิดไฟฉายแล้วรีบเดินออกจากห้องนอนมาที่หน้าบ้านแต่พอมาถึงนั้นกลับไม่พบใครเลยจากช่วงเวลาที่ผมส่องว่ามีคนอยู่แล้วผมวิ่งมาที่หน้าประตูนั้นไม่เกิน3 วินาทีด้วยซ้ำ หากมีคนเดินกลับออกไปยังไงเสียก็ต้องเห็นนะครับว่ามีคนกำลังเดินอยู่บริเวณแถวหน้าบ้าน แต่ผมกลับไม่พบใครเลย คืนนั้นผมกลับมานอนด้วยความระแวงยังไงก็นอนไม่หลับเสียทีจนปาไปจนตีหนึ่งตีสองก็คล้อยหลับไป สักพักก็ตกใจตื่นขึ้นมาอีกรอบไฟฟ้าก็ยังไม่มาแต่ก็ยังมองเห็นภายในห้องเพราะไม่ได้มืดจนสนิทแต่ที่ตื่นขึ้นมาในรอบนี้นั้นเพราะมีเสียงเหมือนอะไรกำลังชนกับผนังดังตึกตึกไม่หยุดบริเวณบันไดผมจึงกวาดสายตาไปรอบๆผ่านกระจกเพราะโซนที่เขากั้นห้องนอนผมนั้นประตูด้านหน้าก็เป็นกระจกผมก็ได้พบกับอะไรบางอย่างกำลังแกว่งไปมาชนกับไม้อัดที่เขาเอามากั้นราวบันไดเอาไว้เพื่อปิดใต้บันไดและชั้นสอง ผมก็พยายามเพ่งมองว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมก็ไม่ได้แขวนอะไรไว้ด้วยนะครับตรงนั้น แล้วผมก็เริ่มเห็นชัดขึ้นเป็นรูปร่างเหมือนคนกำลังถูกเชือกมัดไว้ที่คอแล้วแขวนตัวลงมาจากราวบันได ปลายเท้าไม่ติดพื้นแกว่งไปแกว่งมาชนกับข้างราวบันไดไม่หยุด ตอนนั้นผมตกใจกลัวอย่างมากและไม่รู้จะทำยังไงเพราะทางออกก็มีแค่ทางเดียวคือต้องผ่านประตูห้องนอนที่อยู่หน้าบันไดตรงนั้นแล้วเลี้ยวขวาออกไปประตูหน้าบ้านพัก ผมจึงกลั้นใจที่จะตัดสินใจวิ่งฝ่าออกมาแล้วมาเปิดประตูด้านหน้าแล้ววิ่งฝ่าสายฝนไปที่ป้อมยามโดยอาการที่ตื่นตระหนกมากและเปียกโชกไปทั้งตัวแบบไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือเป็นน้ำฝนกันแน่นะครับพอมาถึงนั้นผมก็มาบอกลุงยามว่าผมได้เจอกับอะไรเข้า บอกให้ลุงยามแกไปดูด้วยกัน แต่ลุงยามแกทำงานมาหลายสิบปีแล้วนะครับเหมือนแกจะรู้อะไรด้วยลุงยามไม่กล้าไปกับผม และบอกให้ผมไปนอนในตึกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปผมก็ไม่กล้ากลับไปที่บ้านพักในตอนนี้ก็เลยตัดสินใจไปนอนในตึกที่ทำงานจนเช้า แล้วพอตื่นมาก็ตัดสินใจเดินไปที่บ้านพักเพราะเช้าวันนั้นเป็นวันเสาร์และคนที่อยู่บ้านพักก็กลับบ้านกันหมดพอผมกลับเข้าไปทุกอย่างก็ดูปกติผมก็กล้ากล้ากลัวกลัวและก็ระแวงไปทุกที่ที่จะผ่านตรงราวบันไดตรงนั้นและก็ระแวงไปหมดไม่ว่าจะเสียงอะไรก็ตามเพราะจิตมันตกไปแล้วด้วย แล้วผมจึงตัดสินใจหาห้องพักที่อยู่ด้านนอกแทน แล้วก็คืนบ้านพักหลังนั้นไป แล้วก็ได้มารู้ที่หลังนะครับ ว่าบ้านพักหลังนี้นั้น คนที่อยู่มาก่อนนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาได้ผูกคอตายกับราวบันไดทางขึ้นชั้นสอง ตั้งแต่นั้นมาชั้นที่สองกับราวบันไดจึงถูกเอาไม้อัดมาตีทับ และปิดตายเอาไว้จนถึงทุกวันนี้กันเลยนะครับ ส่วนสาเหตุนั้นก็ไม่มีใครทราบรายละเอียดเท่าไหร่ และปัจจุบันนี้บ้านพักหลังนั้นก็ได้ถูกรื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะไม่มีคนอยู่ จึงทำให้เป็นบ้านพักร้างไปในที่สุด และผมก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้าไปพักอยู่ในบ้านพักหลังนั้น ก่อนที่มันจะถูกรื้อทิ้ง พอผมทราบประวัตินั้น ผมก็ได้ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่อยู่ณที่ตรงนั้นแล้วด้วย เพราะเขาว่ากันว่า การฆ่าตัวตายนั้นเป็นบาปที่หนักมาก และดวงวิญญาณก็จะไม่สามารถไปไหนได้ จะวนเวียนฆ่าตัวตายอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ ทุกๆคืน ในช่วงเวลาที่เขาได้ลงมือฆ่าตัวตาย สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในตอนหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ